เมื่อเช้าอ่ะฝันว่า ไปเดินในตลาดสดน่ะ เป็นตลาดเหมือนเป็นพวก ก็เหมือนเป็นตลาดสดนะที่ว่าจะขายผักขายแกงอ่ะ เป็นตลาดที่ อยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เราฝันเห็น ตลาดแล้วทีเนี้ยในตลาดอ่ะมันจะมีหิ้งไหว้กุมารทองอ่ะ เป็นหิ้งนะ แล้วก็เป็นหิ้งแล้วก็มีเป็นตุ๊กตาลูกเทพ เป็นตุ๊กตาลูกเทพมีอยู่2ตัว เราเห็นเป็นตุ๊กตาลูกเทพนะ มีอยู่2ตัวเป็นกุมารทองผู้หญิงทั้งคู่เลย เขาบอกกับเราว่าเขาอ่ะอายุ4ขวบ เขาบอกกับเรานะว่าตอนเนี้ยเขาอายุ4ขวบแล้ว เขาบอกกับเราว่าตอนเนี้ยเขาอ่ะอายุ4ขวบแล้วแล้วก็เขาอยู่กับพี่ผู้หญิงที่อายุ14 ปี แล้วเขาบอกกับเราว่า พ่อชัยยะเนี่ย ให้เขาอ่ะมาอยู่ที่นี่ เขาบอกกับเราว่า พ่อปู่ชัยยะนาคราชอ่ะให้ตัวเขาอ่ะกับพี่สาวอ่ะมาอยู่ที่นี่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เราคิดว่าเป็นพญานาคนะ เป็นพญานาคเด็กอ่ะ เราก็ถามว่าแล้ว หนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เขาก็บอกว่าพ่อให้มาอยู่ที่นี่ เขาบอกว่าเขาอ่ะ เขาบอกกับเราว่าเขาอ่ะเป็นลูกเรา เขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นลูกเรา แล้ว เราอ่ะ เหมือนกับว่า อะไรนะ ไม่เคยทำบุญให้เขาเลยเขาบอกว่าเหมือนในอดีตชาติเนี่ยเขาอ่ะเป็นลูกเราและเราอ่ะก็ไม่ค่อยทำบุญให้เขา แล้วเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขา มาอยู่ที่ตลาดอยู่กับพี่สาว เขาก็บอกว่าเนี่ย ที่ตลาดเนี้ยนะเขาบอกกับเราว่าที่ตลาดเนี้ยพวกแม่ค้ามันชอบเอาขนม กับน้ำแดงอ่ะมาไหว้แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าคือเขาอ่ะไม่ชอบเขาอยากจะกินพวกเค้กอยากจะกินพวกเขาบอกกับเราว่าเขาอยากจะกินพวกช็อกโกแลตอยากจะกินเค้กอะไรแบบเนี้ยแต่แม่ค้าเนี่ยชอบเอาแต่น้ำแดงมาไหว้กับพวก ขนมไทยอ่ะเขาบอกว่าเขาอยากจะกินพวก เค้กเขาอยากจะกินเค้กอยากจะกินพวก นมจืดอะไรแบบนี้มากกว่า เขาก็บอกแค่ว่าเหมือนกับ มาบอกแค่นี้แหละว่าเหมือนกับว่าเขามาบอกแค่นี้แหละว่า เหมือนกับ ตอนเนี้ยเขามาบอกกับเราประมาณว่าคือตอนเนี้ย เหมือนหนูอะ ไปเป็นกุมารทองในตลาดนะ หนูอะจะอยู่กับพี่สาว พี่สาวอะอายุ14ส่วนหนูเนี่ยอายุ4ขวบ เขาบอกกับเราแบบนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ มันเป็นเรื่องของภพภูมิไงมันเข้าใจยากอะแต่แบบ มันเป็นเรื่องของภพภูมิอะ มันค่อนข้างจะเข้าใจยากนะแต่ว่า แต่เราเคยได้ยิน กรอยู่บทหนึ่งนะที่เขาพูดอะว่า ทำกรรมใช้ไสยเวท เป็นเหตุให้จิตใจเศร้าหมองบาปกรรมตามสนองตายในท้องตั้งแต่ยังเล็ก แล้วก็ถูกหมอผีเนี่ย บังคับให้ไปเป็น อะไรอะกุมารทองดำอะไรประมาณเนี้ย คือมันเป็นเรื่องของภพภูมิไงมันเข้าใจยากอะแต่เราว่า คือคนเรามันเกิดมาหลายภพหลายชาติงง แต่เรารู้นะว่าเขาชื่ออะไร เขาชื่อ มะลิวรรณ แต่เรารู้ว่ากุมารทองที่อายุ4ขวบเนี่ยเรารู้ว่าชื่อมะลิวรรณ เป็นกุมารทองพญานาคอะแหละ ส่วนคนที่อายุ14อ่ะเขาไม่ได้คุยกับเรานะ ที่เราฝันเห็นน่ะ เป็นตุ๊กตาลูกเทพอ่ะเขาคุยกับเรา เป็นตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยแหละมาคุยกับเราแล้วเขาบอกว่าเขาอายุ4ขวบ เขาอยู่กับพี่สาวพี่สาวอายุ14เขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ในตลาด แล้วก็คนอ่ะเอาขนมมาไหว้เยอะแยะเลย ก็บอกแค่นี้นะ เราคิดว่าเขาอาจจะอยากได้บุญได้กุศลอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อ่ะ คือเราฝันเห็นพวกผีเด็กทำแท้งบ่อยอ่ะ แล้วก็ฝันเห็นกุมารทองฝันเห็น ผีเด็กทำแท้งอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ คือเราจะฝันเห็นอดีตชาติอยู่บ่อยๆแต่ว่า มันก็คือมันไม่ได้ฝันแบบ คือสิ่งที่เราฝันนะมันไม่ได้รู้แบบ 100% ไง อาจจะรู้ประมาณ 5% 6% อะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นเรื่องของภพภูมิมาแหละ เพราะฉะนั้นน่ะคือเรามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็ถือว่าเราอ่ะ มีบุญนะ การที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็ถือว่าเราอ่ะมีบุญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะสะสมบุญบารมีควรจะสะสมบุญบารมีควรจะสร้างบุญมากๆควรสะสมบุญบารมีแล้วก็สร้างบุญมากๆ เพราะเราก็ไม่รู้ไงว่าการบริหารจัดการในภพพญานาคเนี่ยเขาจัดการยังไงแต่ว่าคือที่เราคุยกับกุมารทองอ่ะเขาบอกว่า เขาบอกกับเรานะว่าพ่อปู่ชัยยะนาคราชอ่ะ ให้เขามาอยู่ที่นี่ แล้วเขาอยู่เขาบอกว่าพ่อปู่ชัยยะนาคราชเนี่ยให้เขามาอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็อยู่กับพี่สาวพี่สาวอ่ะอายุ14ส่วนตัวเขาอ่ะ4 ขวบแล้ว เป็นตลาดที่ไหนไม่รู้เหมือนกันอ่ะเห็นแค่นี้แหละ ส่วนใหญ่ฝันเห็นพวกเนี้ยคือเหมือน ก็คือว่าเหมือนเขาจะมาขอบุญขอ ส่วนใหญ่เขาจะมาขอบุญขอกุศลน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราก็ควรจะทำบุญทำกุศลมากๆนะคะ ควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทำบุญทำกุศลมากๆแล้วก็สิ่งดีๆมันก็จะเข้ามา ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกเท่านี้แหละค่ะ